ชื่อดลพรวันจันทร์ อายุ ห้าจะห้าสิบเจ็ดแล้วจ้ะ เกือบห้าสิบเจ็ด เอาเอาหมูเป็นๆน่ะไปจ้างเขาทำแล้วเราก็กลับมาเลาะเองอะไรเองคือมันทำคือทำงานหนักอ่ะ มันกลับมาถึงบ้านแล้วมันปวดแล้วเหนื่อยตัวปวดแบบเหมือนคนเป็นไข้อ่อนๆอ่ะกลับมาก็ กินข้าวแล้วก็บางทีก็กินยาพาราแล้วก็นอน ก็ปวดเหมือนเหมือนเหมือนเราใช้ขวานใช้มีดมากอะไรอย่างนั้นน่ะ ตรวจที่ ตรวจที่โรงพยาบาลรวมแพทย์
ครับ
หมอก็บอกไม่เป็นไร แล้วก็ไป เนี่ยค่ายจิรประวัติก็ไม่บอกไม่เป็นอะไร บอกปกติกล้ามเนื้ออักเสบก็ให้ยามากิน ไปหมออมฤต ไปตรวจ เขาก็จับ คำอะไรนะนะก็บอกไม่เป็น ไปลพบุรีอีกไปลพบุรี ทั้งปากมดลูกทั้งเต้านมหมอก็บอกไม่เป็นไรก็ไปศรีสวรรค์อีกไปเข้าอะไรที่เขาบีบนมมาเครื่องอะไรอ่ะ
ครับ
หมอก็บอกไม่เป็น
อ้าว
เขาก็ฉายดูเหมือนในโทรทัศน์เราเนี่ยบอกไม่เป็นไม่เป็นเออไม่เป็นกูก็ไม่เป็นไรแล้ววะ
ครับ อ่าอ่าฮะ
ทีนี้ก็ทำงานเรื่อยมันทำเข้าจน นี่เราก็เอามือจับ มันก็หายนะ เหมือนมันมีตัวขึ้นมาตอดเราอะ
ครับ
มันก็หายนี่มัน นั่นนะครับมันก็ทนไม่ไหวอะเนาะมันปวดแล้วอะ
สุดท้ายก็เป็นเป็น
มันเริ่มแดงแล้วอะเอาเอาเข็มก็ทิ่มมึงไปอะนะเขาไปตรวจ
อ่าอ่า
คนแรกก็ไม่รู้
อ่า
ไปตรวจอีกหนนึงหมอก็บอกเป็นเนื้อร้าย เขาก็ให้ผ่า ดวงผอยเลยนึกว่าตายแล้วไม่ได้อยู่กันแล้ววะพอพอรู้ได้ สี่วัน สี่วันก็หยุดขายของไม่มีกระจิกกระใจแล้วทำไม่ทำแล้ว กลับมาบ้านได้ไม่ถึงสิบวันนะป้าไม่รู้นะหมอก็ให้ไป ไปให้คีโมเขาบอกให้ให้หกเข็ม แต่ไปไม่ไหวแล้วได้แค่สามเข็ม โหมันใจจะขาดอะมันแพ้เนาะ มันก็ กินอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วเจียนหมดเหม็นหมดเลยบ้านช่องนี่อยู่กันไม่ได้เลยอะ เวียนหัวจะอาเจียนหวยลวกสารพัดอะทุกอย่างอะเหมือนเหมือนเขาเอายาฉีดตัวฉีดเราอะ เหลืองออกเหลืองไงเหลืองแบบ เหลืองเหมือนคนจะตายอะไร แย่เลยอะ หมอก็บอก ป้าต้องให้เริ่มต้นใหม่ บอกอู้ไม่เอาแล้วเริ่มต้นใหม่ตายเป็นตายฮะหมอเข็มที่เราให้ไปแล้วมันก็ไม่มีผลแล้วอะหมอบอกต้องก็ต้องให้หกเข็มอีก ก็เลยไม่ไป ทำไงเนาะ จะไม่รู้ทำไงอะทำใจ ก็มาเนี่ยมาไอ้ที่ เอามะโฮมาให้กินอ่ะมันก็ดีนะดีมีแรงมีอะไร สงสัยจะสามซองนะเช้ากลางวันเย็นนั่นน่ะนั่นแหละเลยความอยากหายอะไรเนาะอยากมีแรงอ่ะเนี่ย
เริ่มต้นกินสาม
มันไม่ถึงสิบวันนะ กินไม่ถึงสิบวันแล้วก็กินก็ออกไปคุยแต่เขานู่นคนนู้นคนนี้ได้เลยนะอ่าเขาก็ถามเขาก็บอกว่าเออมันดีว่ามันหายแล้วมั้งหน้ามันเดินได้ไปคุยแต่เขาได้แล้วหน้าบ้าน ดีผมก็ขึ้นนะผมก็เริ่มขึ้นแหละผมเริ่มขึ้น ผิวมันก็เริ่มดีมาแบบก็คืนอะคืนมากว่าเก่าแหละคืนมากว่าเก่าเยอะเลย จะกินอาหารมันก็กินได้แต่กินไม่ได้มากอะกินนิดๆหน่อยๆทีแรกๆเลยนะเพราะว่าตอนที่แรกเรามันกินแล้วมันก็อาเจียนออกมาหมดเลย ดีใจที่ก็คิดแล้วว่า มันนอนหลับตื่นมานั้นว่าเออกูรอดไปอีกวันแล้ว โอ้อยากฝากบอกว่าคนที่เขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนป้าเนี่ยนะบอกว่า ให้ลองกินมะโฮดูเถอะ กินเบต้ากลูแคนเนี่ยดีนะป้าเนี่ยมีแรงมีอะไรได้ก็เพไอ้มะโฮนี่แหละกินเบต้ากลูแคนนี่เนี่ยอ่านหนังสือน่ะที่เอามาให้อ่านน่ะก็อ่านเออมันก็ดีนะคนที่เขาเป็นอะไรที่ต่อมน้ำเหลืองอะไรตรงเนี้ยที่ในในหนังสือนั่นแหละนั่นแหละเออเขาคงหายเนาะอะไรเนาะก็เลยก็กินมาหลายกล่องอ่ะมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะก็อยากถ้าถ้าถ้าเขาเป็นนะนะถ้าเขารู้ว่ามีมะโฮนะให้เขา ซื้อมากินเถอะดี จะได้หายเหมือนป้า <laughs> เอาจริงๆนะไม่ใช่แกล้งพูดนะมันมีแรง